ลิ้นติดโปรแฟร์สวัสดีค่ะ
แหมเตรียมตัวแต่งมาเลยนะ
คุณแม่วันนี้มาเพราะมาจะมางานแต่งงานคุณไงคะ
โอ้ไม่ใช่งานแต่งงานค่ะงานนี้เป็นมหกรรมงานใหญ่เลยต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่ทิ้งท้ายปีนี้นะคะสำหรับงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญ66ค่ะ
วันที่ 8 ถึง 17 ธันวาคมนี้นะคะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น B นะคะ 10 วันเต็ม 10 วันเต็ม แล้วก็ 10 วันเต็ม ร้านแรกคุณท็อปชื่อร้านอะไรคะ
ร้านหมูกระด้งเบคอนทอดน้ำปลานะคะโอ้โหอร่อยมากคุณผู้ชมหมูเค็มหรือว่าเบคอนทอดน้ำปลา
นี่อันนี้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 
โอ้โหอร่อยมากแล้วเนื้อหมูเนี่ยนะคะก็เป็นอันนี้โอ้โหเขาต้องไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะกำลังบางๆแบบนี้เนี่ยแล้วก็ชิ้นหั่นชิ้นหนา
ชิ้นหนา
อร่อยมากอร่อยเต็มปากเต็มคำเลยแล้วมีหมูเค็มแบบยาว
นี่ไง
หนากำลังดีนี่แค่พูดถึงแล้วน้ำลายจะไหลอ่ะ
แบบยาว อันนี้คุณท็อปกิน
ดูนะ อร่อยมาก
อร่อยมาก เป็นไงคะคุณท็อป ขึ้นสวรรค์
มาอีกหนึ่งร้านกะหรี่ปั๊บสูตรแชมป์ประเทศไทยอันนี้เนี่ยนะคะเป็นกะหรี่ปั๊บสูตรแป้งบางกรอบอร่อยไส้แน่นๆไส้กะหรี่ปั๊บเนี่ยเขามีทั้งหมด6ไส้แต่ไส้ที่เป็นไฮไลท์แล้วขายดีมากๆเป็นไส้ไก่ best seller ค่ะ
ดีมาก
แล้วไส้เขาเดี๋ยวจะหักให้ดูว่าเด็ดแค่ไหน
แค่ไหนอะ
แค่นี้ อุ้ยกรอบอ่ะ คุณแม่
มาดูสิ
โอ้ย กรอบอ่ะ
กรอบกรอบ อร่อยมาก
ไส้สับปะรดเขาบอกว่าระดับแชมป์มาเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดต้องไปเจอกันที่นี่ที่เดียวเลยงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญ66
มาเอามา
วันที่ 8 ถึง 17 ธันวาคมนี้ที่ฟิวเจอร์พาร์คชั้น B ค่ะ
10 วันเต็ม 10 วันเต็ม 10 วันเต็มราคาในสินค้าในงานจับต้องได้และมีโปรโมชั่นพิเศษทุกงานคุณน้องขาลาก่อนนะคะจะไปงานแล้วค่ะ